สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคาย อำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาแกะเกาลัดจ้า เกาลัดที่เฮาเก็บมาได้นะจ้ะ นี่ เฮาจะมาแกะไอ้แบบว่าอิหยังเกาะ เอาไว้กินนานๆ นะจ้ะ แกะใส่ตู้แข็งไว้ เอาไว้กินนานๆ จ้ะ เฮาจะมาผ่าปอกเกาลัดไว้ แช่แข็งไว้กินนานๆ วิธีเก็บรักษาเกาลัดไว้กินนานๆ นั่นน่ะจ้ะนี่ อันนี้คือเฮาแกะแล้วละจ้ะนี่ แกะแล้วแล้วเฮาสิเอาเข้าตู้เย็นจ้ะ เข้าตู้แข็งไว้ เวลาเฮาอยากยามใดเฮาก็จะเอามานึ่งกินจ้ะ แบบบ่แกะก็มีจ้ะนี่ เก็บมาแล้วเฮาก็จะเอามาแกะจ้ะ นี่จ้า จะเอามาแกะไอ้ไว้ แพ็คไว้ในตู้แข็งจ้ะ เวลาอยากก็เอามากินจ้ะ เวลามันหมด หน้าหมดแล้วหน่วยใหญ่ๆ งามๆ จ้ะ นี่จ้ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แกะยากหรือแกะง่ายมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพี่น้องมาแกะว่าเฮาจะแกะแบบใด เอาไว้แบบใดเนาะจ้ะเนาะ หน้าเหมือนหมดพุ้นละจ้ะ หน้าหนาว หน้าอันเกาลัดร่วงหมดแล้ว เฮาก็สิคิดอยากจ้ะ เวลาใดคิดอยากเฮาก็สิเอามานึ่งกิน แซ่บคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หรือว่าไผต้องการเก็บสดๆ จั่งซี้ก็ได้จ้ะ บางปีฝรั่งฝั่งโขงก็เก็บสดๆ จั่งซี้จ้ะ เข้าช่องแข็งเป็นนั่นหน่วยแบบนี้เลย เวลาอยากต้มก็เอามาต้มเทื่อละถ้วยเทื่อละกำอย่างงี้จ้ะ ได้คือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ แต่ปีนี้เฮาก็จะเปลี่ยนแบบเป็นแกะแบบนี้จ้ะ แกะไว้ ลางเทื่อลางปีก็เอากลับเมืองไทยคือกันจ้ะ เอาแบบนี้ เอาแบบแกะนี่กลับเมืองไทยก็ได้เด้อจ้ะ ปีนี้จะแกะแล้วก็จะเอาไว้กลับเมืองไทยนำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาดูกันเลยนะคะว่าวิธีแกะเกาลัดแกะแบบใดมันง่ายหรือมันยากเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาดูกันเลยค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นที่เฮาแกะไว้แล้ว นี่ยังบ่แกะจ้ะ วิธีแกะของเรานี่เด้อจ้า มันจะมีหม่องนี่ อันนี้อีหยังนี่ หม่องตรงๆ อันนี้หม่องโค้งๆ นี่จ้ะ จะมีสองทาง ทางนี้จะโค้ง ทางนี้จะตรง เฮาก็จะเริ่มแกะทางโค้งนี่ก่อนจ้ะ แกะตรงก้นมันนี่ เขาฮ้องก้นมันหรือหัวมันจ้ะนี่ หม่องนี้ แกะหม่องนี้ หันทางโค้งออกมา แกะแบบนี้เลยจ้ะ นี่ ง่ายจ้ะ แกะบ่ยากเด้อจ้ะ แกะเกาลัดน่ะ แกะดิบๆ เลยจ้ะ อันนี้คือดิบๆ เลยเด้อจ้ะ เฮายังบ่ทันได้ต้มเด้อจ้ะ นี่จ้ะ แกะแบบนี้เลย นี่ นี่จ้ะ นี่ ดิ แล้วก็หลุยออกเลยนี่จ้ะ แบบนี้จ้ะ เสร็จละ ง่ายมากจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ปอกง่ายๆ เลยจ้ะ เฮาก็หันเอาทางกลมออกมา แบบนี้เลยจ้า นี่ ไปเรื่อยๆ จ้ะ สิแกะแล้วสิเอาไว้แช่แข็งไว้เมือเมืองไทยจ้ะ เด้ ง่ายๆ จ้ะ หลุยออกปุ๊ดโลด บ่ยาก เก็บมาก็นั่งแกะเลยจ้ะ ลางคนเพิ่นคิดว่าแกะดิบๆ ได้หรือ มันจะบ่ยากบ่ แกะดิบๆ จ้ะ บ่จ้ะ บ่ยากเลยจ้ะ นี่ คันไผบ่ทันได้รู้ก็เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คันไผรู้แล้วก็บ่เป็นหยังจ้ะ นี่ เห็นบ่ มันก็จะหลุยออกง่ายๆ จั่งซี้เลยจ้ะ เจียนแกะไว้เมือเมืองไทยปีนี้นะจ้ะ สิเอาเมือต้อนผู้เฒ่าอยู่บ้านจ้ะ เด้ มันก็จะหลุยออกตามเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ นี่ง่ายๆ บ่ยากเลยจ้ะ นี่ วิธีแกะเกาลัดนะคะ ที่แกะเกาลัดเก็บไว้กินนานๆ แบบง่ายๆ จ้ะ สไตล์ Farang Fang Kong นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่แกะไปเรื่อยๆ นั่งแกะไปเล่นไปเรื่อยๆ จ้ะ นี่ หลุยออกง่ายๆ เวลากินก็เอาไปนึ่ง ลางคนเพิ่นก็ไปเฮ็ดใส่ขนมเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็น แต่ว่าเฮาสิเอาไว้แต่นึ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ นึ่งหรือคั่วก็ได้เด้อจ้ะเด้อ ไผมักคั่วก็คั่วได้จ้ะ คั่วมันสิหอม ยิ่งมีเตาถ่านนี่หั้งสิคั่วหอมจ้ะ นี่เห็นบ่ หลุยออกง่ายๆ จ้ะ เร็วพร้อม พ่อแม่พี่น้องจ้ะ บางคนเพิ่นคิดว่า โอ้ย ซั่วสิแกะแล้ว หรือว่ามันแกะยาก แกะดิบๆ น่ะ ลางคนเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่จ้ะ แกะดิบง่ายกว่าสุกเด้อจ้ะเด้อ คันมันสุกน่ะ เฮาต้มแล้วเฮามาแกะจั่งซี้ จะยากจ้ะ ต้มแล้วมาแกะมันจะยาก เนื้อเพิ่นก็จะติดกับเปลือกนี่จ้ะ แต่เฮาแกะดิบเนื้อเพิ่นบ่ติดเปลือกเด้อจ้ะ เนื้อเพิ่นก็จะออกจากเปลือกสวยงามเลยจ้ะนี่ เห็นบ่ แกะง่ายจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วจ้ะนี่ บ่ยากเลย นี่จ้ะ ผู้ใดที่เก็บมาหลายๆ บ่รู้จักวิธีเก็บก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่ามันสิแซ่บบ่ เป็นแบบใด ลองเบิ่งก็ได้ นี่จ้ะ แต่ Farang Fang Kong มักเฮ็ดแบบนี้จ้ะ คันเฮาสิเอาไปต้มเป็นอันนี้ไว้ก็ได้จ้ะ แต่ว่า Farang Fang Kong ว่ามันติดเปลือก เสียดาย มันบ่ได้เนื้อเบิดนะจ้ะ คันเฮามาปอกแบบนี้นี่ เฮาก็ได้เนื้อมันเต็มๆ เลยจ้ะ คันเอาไปต้มละมากินจั่งซี้ มันแกะบ่ได้จั่งซี้เด้อจ้ะ เนื้อเพิ่นก็จะติดเปลือกไปนำเด้ โยนป๊อกโยนป๊อกเลยจ้ะ บึดเดียว ไม่ยากเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า วิธีปอกเกาลัดแบบง่ายๆ สไตล์ Farang Fang Kong ลางหน่วยก็จะแมงแน่จ้ะ แกะออก บ่แกะบึดเดียวก็จะเต็มมันถาดเลยเด้ นั่งแกะไปเล่นๆ เพลินๆ จ้ะ แกะไว้ได้ถุงหนึ่งแล้วจ้ะ เมื่อวานนี้แกะได้ถุงหนึ่งละ มื้อนี้มานั่งแกะต่ออีก เสียดายจ้ะ กำลังโลนเต็มเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า สะออน ผู้เพิ่นอยากก็อยากเนาะจ้ะเนาะ ผู้หลายก็หลาย ผู้อยากก็อยาก ปีนี้หลายจ้ะ ปีนี้ ปีนี้โลนหลายคัก อันนี้คือว่าหน่วยนี้โลนโดนแล้วว่านี่คือเป็นแห้งๆ เนื้อยังงามอยู่แต่แห้งๆ จ้ะนี่ เด้ ลุยออกบึดเดียว ง่ายมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ง่ายสไตล์ Farang Fang Kong แกะไปเรื่อยๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แกะไปเรื่อยๆ หน่วยใดแมงกะทิ้ง คันเฮาเก็บเป็นลูก เฮาก็บ่ฮู้หน่วยแมงบ่แมง 2-3 ปีคืนหลัง โอ้ย เฮาเอาใส่ตู้แข็งไว้ เมือเมืองไทยจ้ะ แต่เฮาเอาเมือเป็นหน่วยเลย เฮาบ่ได้ปอกจั่งซี้ ปีนี้เฮาสิปอก มันงามดีจ้ะ ออกง่ายๆ จ้ะ ลอยป๊อบลอยป๊อบโลด ปอกง่ายดี นี่เด้ เราก็จะปอกไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ว่าวันๆ ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดหยังทำหยังเนาะจ๋าเนาะ หน้าเห็ดก็เก็บเห็ด หน้าเกาลัดก็เก็บเกาลัด หน้าบ่มีเห็ด หน้าบ่มีเกาลัด ฝรั่งฝั่งโขงสิไปเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้อง คอยติดตามดูเด้อจ้าเด้อ มาเที่ยวปารีสกับฝรั่งฝั่งโขงกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า อีสานในต่างแดน ไปมาจั่งใด กินอยู่จั่งใดในบ้านเมืองของเขาเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า คือบ้านคือเมืองเฮาบ่ การอยู่การกินมีหยังแปลกใหม่บ่ หน้าหนาวหน้านั่นบ่ได้เข้าป่าเข้าเมือง ฝรั่งฝั่งโขงก็จะพาไปเที่ยวในเมืองในนาเนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เพิ่นสวยงามขนาดเลยจ้ะ เยอะมาก นี่จ้ะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เยอะจริงๆ ถุงหนึ่งเอาเข้าช่องแข็งไว้ละจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่จ้ะ วิธีแกะเกาลัดหรือว่าเก็บเกาลัดไว้กินนานๆ หน้าหนาวนะจ๊ะ หน้าไม่มีเกาลัดเราจะเก็บไว้กินนานๆ นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ